ครบหนึ่งเดือนแล้วกับกิจกรรมแสงสีแห่งความสุขการแสดงไฟสีสันที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครด้วยงบประมาณกว่า สามสิบเก้า ล้านบาทนะคะแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความคุ้มค่าและความไม่ชอบมาพากลของบริษัทที่ได้รับการจัดงานแต่ว่ากรุงเทพมหานครยืนยันว่าประสบความสำเร็จในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดแสดงนะคะจะไปติดตามจากคุณกิติพรบุญอุ้มรายงานสดมาจากลานคนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะคุณกิติพรคะ
ค่ะสำหรับงานแสงสีแห่งความสุขที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครคืนนี้จะจัดเปิดไฟแสดงเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งกรุงเทพมหานครก็ได้จัดให้มีกิจกรรมพิเศษเกิดขึ้นมากมายค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะประชาชนก็ทยอยกันเข้ามาร่วมชมงานแสงสีแห่งความสุขที่บริเวณลานคนเมืองกรุงเทพมหานครกันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งช่วงนี้กิจกรรมหลายๆกิจกรรมเพิ่งเริ่มขึ้นค่ะแต่ว่าก็ประชาชนที่เดินทางเข้ามาถึงก็ให้ความสำคัญกับ แสงสีแห่งความสุขหรือไฟหลอด แอล อี ดี ที่ถูกจัดเป็นลวดลายต่างๆถ่ายภาพบันทึกเก็บเป็นความทรงจำกัน โดยทั่วบริเวณลานคนเมืองนะคะสำหรับงานแสดงไฟกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขค่ะเป็นนิทรรศการประดับไฟครั้งแรกของประเทศไทยที่มีการออกแบบประยุกต์แผงไฟให้สอนทรงเครื่องอันหมายถึงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงประชาเป็นแนวคิดหลักนะคะนอกจากนี้ไฟ แอล อี ดี ที่ถูกประดับขึ้นก็มีการ มีสุขไร้กังวลและนกพิราบแทนสันติภาพและความปรารถนาดีค่ะทั่วบริเวณลานคนเมืองที่มีการจัดประดับไฟขึ้นในครั้งนี้นะคะคืนนี้จะถูกเปิดแสดงให้ประชาชนได้มาบันทึกภาพถ่ายเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะซึ่งนอกจากการชมไฟที่ถูกจัดขึ้นแล้วกรุงเทพมหานครก็จัดให้มีการแสดงมากมายค่ะบริเวณด้านหน้า ด้านหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งกิจกรรมที่กำหนดไว้นะคะก็จะมีทั้งการแสดงหุ่นละครเล็กเรื่องครุฑานุภาพจากหุ่นละครเล็กโจลุยส์วงดนตรีสุนทราภรณ์ชุดใหญ่แล้วก็ยังมีการแสดงอื่นๆที่จะดำเนินไป จนถึงเวลาเที่ยงคืนเลยนะคะซึ่งการแสดงที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะซึ่งก็จะดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะซึ่งประชาชนยังสามารถเดินทางเข้ามาที่ลานคนเมืองเพื่อที่จะมาบันทึกภาพกับแสงสีแห่งความสุขรวมถึงชมการแสดงต่างๆที่ทางกรุงเทพมหานครจัดไว้ให้ค่ะ
ค่ะ